สวัสดี YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เมื่อวานได้รับคำถามเกี่ยวกับการทำงานในแอปพลิเคชันออมทรัพย์นะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาตอบคำถามนี้นะ ไปค้นหาความรู้แล้วคิดว่าจะเอาร่วมแชร์วันนี้นะคะ ก็คำถามนั้นมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเรารวมนะ เรารวมรายจ่ายในแต่ละอย่าง อย่างเช่นค่าสินค้าหรือค่าประกันชีวิตเนี่ย ทั้งเดือนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ทำยังไงนะ ว่าสมมติรายรับอื่นๆ ทั้งเดือนเป็นเท่าไหร่ในส่วนตามเงื่อนไขนะคะ ว่าจ่ายไปเท่าไหร่ เงื่อนไขก็คือเป็นเดือนนะ วันนี้เลยเอามาร่วมแชร์นะคะวิธีการอันดับแรกที่ฉันจะสร้างฐานข้อมูลก่อน ฐานข้อมูลที่จะสร้างนะคะ ตอนนี้ทำไปแล้วฐานข้อมูลที่สร้างนะคะทำไว้ละนี่ ตัวแรกเป็นคีย์ ถัดมาเป็นรายการ รายการที่จะค้นว่าจะค้นรายการอะไร ถ้ารับก็จะเป็น receive ถ้าจ่ายก็จะเป็น payout วันที่จะเริ่มต้นในการค้นว่าจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วก็วันสิ้นสุด ซึ่งอาจจะเป็นเดือนหรืออาจจะเป็นสัปดาห์ แล้วก็ถ้ารับเนี่ยรับรวมทั้งหมดเท่าไหร่ จ่ายทั้งหมดรวมเท่าไหร่นะคะอ่ะมาทีนี้ก็ดึงฐานข้อมูลนี้เข้ามาที่แอปพลิเคชันค่ะ ไปที่ Data เดี๋ยวขอ refresh นิดนึงนะคะนี่ add table search add this table ดึงฐานข้อมูล search เข้ามาค่ะในฐานข้อมูล search key เนี่ยจะใช้เป็น unique ไอ ดี เสียงแมวมีตัวเล็กมันนอนเฝ้าอ่ะ ไปที่ view column นะคะ key ตรงเนี้ยจะเป็น unique ไอ ดี นะคะ ก็ใส่เป็นค่าเริ่มต้น initial value ว่าไงครับ ว่าไงครับอ่า unique ไอ ดี initial value ตรงนี้ unique ไอ ดี ค่ะ U N I Q U E I D อ่ะอันนี้ให้เป็นค่าเฉพาะไปเลยค่ะ โอเค ตรงนี้ AppSheet ตั้งเป็น today ให้ date start กับ date end นะ ตรงนี้ลบออกนะ จะไม่ใช่ today นะ เพราะว่าจะเป็นตรงที่เราไปเปลี่ยนเป็นวันช่วงวันที่เราต้องการทราบนะคะ เพราะนั้นต้องลบ today ออก จะมีเงินจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แล้ว อันตัวนี้มัน ช้า มาก เก่าแล้วด้วย อ่ะ ต่อไป รายการ รายการเนี่ย จะให้เป็น enum นะคะ จะไปดึงมาจาก อ่า ตัวเนี้ย จะไปดึงมาจากตารางชีตหนึ่ง นะ ตัวเนี้ยค่ะ รายการจะเป็นรายรับกับรายจ่าย ส่วนรายรับก็จะมีรายรับอะไรบ้าง รายจ่ายก็จะมีรายจ่ายอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็น enum นะคะ ส่วนนี้ มาดู รายการค่ะ ใส่เป็น enum enum แล้วก็ enum เราก็จะมาที่ที่นี่ค่ะ data validity เป็นตัวเลือกนะคะ เรื่อยๆหน่อยพี่น้องเอ้ย data validity valid if ให้ไปเลือกมาจากตาราง ชีตหนึ่ง ตารางชีตหนึ่งตัวนี้นะ โดยเอาที่ในการมานะคะ ชีตหนึ่ง เอาคอลัมน์รายการมานะ เอามาให้เลือก โอเค เซฟค่ะ มั่นใจละ เอ่อ เนื่องจากมันมีรายการอยู่สองรายการ เราก็จะใส่เป็น button เดี๋ยวจะทำให้ดู ดันไปก่อน จะไปสร้าง ยู เอ็กซ์ ก่อน เซฟก่อน จะไปทำ ยู เอ็กซ์ ให้เห็นหน้าตาของ ของตาราง search นะ จะได้ปรับแต่งได้ง่าย อันนี้มันแจ้งนะ แจ้ง แจ้งแนะนำนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแก้มัน สร้าง ยู เอ็กซ์ ขึ้นมาก่อน ยู เอ็กซ์ ตัวนี้ให้ชื่อว่า search เอ่อ เอามาจาก for this data ตาราง search ค่ะ ให้เป็นแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงกลางก่อนนะ เซฟค่ะ ดึงตัวนี้ออกมา หน้าตาการแสดงผลออกมา วันนี้ไฟดับตั้งแต่เช้าเลยฝนไม่ตกแต่ไฟดับนะคะ จริงๆว่าจะอัดคลิปตั้งแต่เมื่อคืน ปรากฏว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ตกแฉะๆ ตกพอ ไม่ได้ตกหนักอ่ะ ตาราง search อันนี้ enum แล้วนะ ต่อไป receive receive ก็คือได้รับ ได้รับโดยไปเอามาจากตัวนี้รายรับนะ ก็มา data validity เหมือนกันค่ะ เอาไปให้เป็นตัวเลือกเหมือนกัน เราจะให้แหละค้นหาอะไร ค้นหารายการ รายการรับหรือรายการจ่าย ปึ๊บ ชีต คนใจร้อนกว่าคอมพิวเตอร์น่ะ อะไรนะ ลืมคอลัมน์ไหน รายรับค่ะ รายรับ โอเค เซฟมั่นใจว่าถูกแน่นอน ไม่รอ เพราะว่ารอมันช้า ดัน ต่อไป payout รายจ่ายว่าลืมเปลี่ยน ลืมเปลี่ยน รายรับเมื่อกี้เป็น enum data validity ค่ะ sheet รายจ่าย มาจากคอลัมน์รายจ่าย เซฟ ดัน ดัน มันช้าจนแบบหงุดหงิดอ่ะ อืม แต่ก็ทนใช้นะ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีเครื่องใหม่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น enum ไม่ใช่ว่าเน็ตช้านะ เน็ตนี้ค่อนข้างเร็วเลย แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันประมวลผลช้า enum ทีนี้ไอ้รายการเนี่ย รายการมันจะมีรายรับกับรายจ่าย เดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันก่อน นี่มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คีย์ รายรับกับรายจ่ายเป็นสองตัวนะ อ่ะ ทีนี้ไอ้ส่วนที่เป็น receipt เนี่ย ส่วนสมมติว่ากดรายรับ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีสามตัว แต่ว่ามันแบบนี้ไม่สวยเนาะ เราต้องปรับเป็น drop down ดีกว่า receive อ่ะ ตรงเนี้ยค่ะ drop down เอาเขาแจ้ง warning เหลืองๆนี้เขาให้กดตรงนี้เพิ่มไปหน่อย อ่า save ส่วน payout ก็เหมือนกันค่ะ payout เนื่องจากรายจ่ายมันมีอยู่เยอะ เราก็ทำเป็น drop down เมนูดีกว่า มันจะได้ดูดีขึ้น ให้มันเหมือน receive ด้วย มา payout payout เราก็ทำเป็น drop down เหมือนกัน กัน save เดี๋ยวมาดูหน้าตาการแสดงผลของมัน จริงๆ กด save นี่กด Ctrl อะไรนะ Ctrl S ก็ได้นะ Ctrl S ก็ save เหมือนกัน อ่า date start ก็เป็น date ถูกแล้ว end date ก็เป็น date sum receipt นะตรงนี้เป็น number อ่าเห็นไหมหน้าตากดรายรับ กดรายรับช้า กดรายรับจ้ะอ่ะเห็นไหม receipt มันก็จะขึ้นมา ให้เราเลือกว่าเป็นรายรับรายการอะไรอ่ะต่อไปกดรายจ่าย payout มันก็จะปรากฏขึ้นมา แล้วก็ให้เราเลือกว่ามันเป็นรายจ่ายค่าอะไร รายจ่ายเยอะมาก เป็นธรรมดาของคนหรือเปล่า รายรับก็ถึงเดียวรายจ่ายเพียบ ต่อไป date start อันนี้ก็เป็นวันที่วันที่ถูกแล้วอ่ะ sum receipt กับ sum pay ถ้าเป็นรายรับเนี่ยทั้งหมดมันเท่าไหร่ ถ้าเป็นรายจ่ายทั้งหมดมันเท่าไหร่นะ โอเค คราวนี้เรามาดูที่สูตร ดิฉันไปเลียนแบบมาจากแอปแอปอ่าเขาเรียกว่าอะไร Sample App sumbydate นะคะ ไปค้นมาได้เลย เอาสูตรมา เป็นการรวมรวมโดยวันที่นะคะอ่ะเราก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกัน ที่ตาราง search เราจะสร้าง virtual column ขึ้นมา ให้มันไปค้นค่ะ ให้มันไปค้นว่า อืมไปค้น list ที่ตรงตามเงื่อนไขของเรา list จากตารางชีตเนี่ยตารางชีตเนี้ยไปค้นมา เดี๋ยวเราจะสร้างเงื่อนไขกันก่อนนะคะ ให้ไป select select อะไร select ตารางชีตหนึ่งเนี้ย ให้ไป select ตารางชีตหนึ่งมา โดย ตารางชีตหนึ่งมีคีย์หลักก็คือ time โดยเราจะไปดูที่คีย์นะ อ้างอิงที่คีย์นะคะ ไปค้นตารางชีตหนึ่งไปค้น time มาสิ โดยและ และ อืม และตาราง search ของเรานี่นะ รายการ รายการเนี่ย มันจะต้อง and ตัวนี้นะคะ and รายการเนี่ย จะต้องเท่ากับรายการในตารางชีตหนึ่ง อ่ะและ ขอมาไว้แล้วนะมีรายการอื่นอีก และ คอลัมน์ คอลัมน์ receipt คอลัมน์ receipt จะต้องเท่ากับ คอลัมน์รายรับ ในตารางชีตหนึ่ง คอมมาคอลัมน์ อะไร payout ใช่ไหม คอลัมน์ payout คอลัมน์ payout จะต้องเท่ากับ คอลัมน์ราย คอลัมน์ payout จะต้องเท่ากับคอลัมน์ รายจ่ายในตารางชีตหนึ่ง นะ และ วันที่ date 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 ตัวนี้ก็คือ time time ในตารางชีตหนึ่งเนี่ย มันจะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ start date กับ end date ตรงนี้ แต่เนื่องจาก time เรานะคะ time เราตัวเนี้ยมันเป็นวันที่และเวลาด้วย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นวันที่อย่างเดียวก็ใช้สูตรแปลง โดยใช้สูตร date ค่ะ เดี๋ยวเราแป๊บนึง date สูตร date มันจะเขียนแบบนี้ D A T E แล้วก็ใส่วงเล็บในคอลัมน์ แปลงคอลัมน์ time เป็น date นะคะ และ ตรงนี้ก็เหมือนกัน คอลัมน์ตรงนี้เป็น time นะคะ time ในตารางชีตหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น date time นี่มันจะต้องอยู่ช่วงนี้ นะทีนี้ start date ของเราไม่ได้ใช้ชื่อนั้น start date เราใช้ date start date ตรงนี้ใช้ date start และ date end date end ยังไม่ได้ใช้ end date อืม โอเค อ่ะ ให้ไปเลือกไปเลือกชีตหนึ่งโดย time ดูที่เลือกเลือกเลือกเอามาเลือก time มานะ แล้วก็ในรายการเนี่ย รายการในตารางชีตหนึ่งต้องเท่ากับ รายการในตาราง search ปัจจุบันนะ Receipt ในตาราง search ปัจจุบันต้องเท่ากับรายรับในชีตหนึ่ง Payout ในตาราง search ปัจจุบันต้องเท่ากับรายจ่ายในชีตหนึ่ง Date เนี่ยเวลาในตารางชีตหนึ่งเนี่ย จะต้องอยู่ในช่วง date start กับ date end นะคะ โอเค save ค่ะ อันนี้มันจะแสดงเป็น list นะ มันอยู่ใน virtual column นะคะ คือมันจะไม่ไม่บันทึกในตารางนะ ตั้งชื่อตรงนี้หน่อยไหม list search อ่ะ มันก็จะเป็นลักษณะของ element type คือ reference ที่ชีตหนึ่งนะคะ done save ค่ะ อ่ะ ได้ละสูตร มันจะแสดงเป็น list มาให้ นะ ลองดูก็ได้ เอ้า รายรับนะ เรามาดูรายรับ เอาดูวันที่ก่อน สิบเอ็ด สิบห้า สองศูนย์สองศูนย์ อ่า รายรับเราใช้เป็นอื่นๆ อ่ะ เริ่มวันเริ่มต้น สิบเอ็ด อ่า เอาวันนี้แหละ อื่นๆมันจะมีอยู่หนึ่งรายการ นะคะ รายจ่ายค่าอะไร สมมติเป็นค่าอาหาร ค่าอาหาร จนถึงวันที่สามสิบ จนถึงวันที่สามสิบ โอ้ มีหลายรายการเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า มันก็จะเป็น list ของวันที่รายการนะคะ เป็น list ออกมา เห็นไหม เป็นวันที่เฉพาะนี่ นะ เรากดเข้าไปดูก็ได้ อาหารวันนี้ที่สิบเอ็ดเนี่ย มีสาม รายการไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้ารายการนะ ค่าอาหารในเดือนสิบเอ็ด ค่าอาหารในเดือนสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหน สี่ ห้า อ่า ห้า หมดแล้วนอกนั้นก็เป็นเดือน เดือนสิบสอง อ่า มีห้ารายการ โอเค ถูกแล้วนะ คิดว่าถูกแล้ว ทีนี้ได้ ได้ list ของตามเงื่อนไขเรามาแล้ว เราก็จะไป sum ไป sum ก็ไม่ยาก ไปที่ sum นี้เลย sum receipt กับ sum pay sum receipt ใช่ไหม เราก็จะไปรวม รวม research นี่แหละ sum receipt เราก็จะไป sum ผลรวมของคอลัมน์ research โดยอ้างอิงไปรวมของอะไร จาก research เนี่ย เราจะไปรวมที่รายรับนะ เราจะไปบวกที่จำนวนรับค่ะ เอาจำนวนรับมาบวกกัน research จำนวนรับใส่วงเล็บ ปิดเพราะว่าเป็น sum save อ่ะ ต่อไปจำนวนจ่ายเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน sum pay นะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นจำนวนจ่าย นี่ ตรงนี้จะเป็นจำนวนจ่าย บวกจำนวนจ่ายเข้าด้วยกัน ส่วนรับรายรับก็จะเป็นบวกจำนวนรับเข้าด้วยกัน โอเคไหม save ค่ะ save ค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าทำยังไงว่าสมมุติว่าเป็นคอลัมน์เดียวอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้บวกกันเลยได้ไหมไม่มั่นใจ มาลองดูนะ รายรับ รายรับสมมติเป็นเงินเดือนอะ สิบเอ็ดทับศูนย์ห้าทับสองศูนย์สองศูนย์ ทับศูนย์ห้าทับสองศูนย์สองศูนย์อะ วันที่สิบเอ็ดเดือนห้าวันไอเดือนที่สิบเอ็ดวันที่สามสิบ สองศูนย์สองศูนย์อ่ะเกือบทั้งเดือนแหละ เห็นไหม เงินเดือนตรงนี้จะเป็นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นสี่นะคะ ส่วน sum pay ไม่ได้จ่ายก็จะไม่ปรากฏ เห็นไหมคะ research นี่วันเดียว เดือนสิบเอ็ดมีรายการเงินเดือนอยู่เดือนเดียว เดือนสิบเอ็ด อ่ะ อันนี้เป็นเดือนสิบสองแล้วนะ เดือนสิบเอ็ดมีเงินเดือนอยู่เดือนเดียว เดือนสี่ โอเค ถูกต้อง ต่อไปถ้ารายจ่ายล่ะ ทดสอบในรายจ่าย ค่าอะไรดี คัสคัส มีอันเดียวเนาะ เอาค่ากับข้าวเอาค่ากับข้าว หนึ่งเดือนเลย ค่ากับข้าวมีร้อยเก้าสิบบาทมีกี่วันหนึ่ง อ่าไหนดูสิ ค่ากับข้าวมีสองรายการ วันที่สิบหกกับวันที่สิบเก้าค่ากับข้าว เดือนสิบเอ็ดมีวันที่สิบหก ค่ากับข้าวสิบ หนึ่งหนึ่งรายการก็คือร้อยห้าสิบ มีอีกไหม นี่ ร้อยห้าสิบกับ สี่สิบ ก็จะเป็นร้อยเก้าสิบบาท โอเคคิดว่าสูตรถูกแล้วนะคิดว่านะ ลองเอาไปใช้ดูเนาะทีนี้มันจะติดตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเป็นรายรับ รายรับ มันก็จะโชว์ผลตรง sum receipt ถ้าเป็นรายจ่ายก็จะเป็น sum pay ใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ยากค่ะเราก็ซ่อมสิคะ ถ้ารายการตรงนี้ค่ะ ถ้ารายการ เท่ากับ รายรับ ให้โชว์ ให้โชว์ ถ้ารายการ ตรงนี้ก็ถ้ารายการ เท่ากับรายจ่าย payout ถึงจะโชว์ เซฟ ให้เป็นแบบนี้เนาะ คิดว่าจะให้แก้ปัญหาแบบนี้แหละ นึกไม่ออกถ้าเราจับซัมมารวมกันอย่างนี้มันจะเป็นยังไง ไม่ได้ทดลองดูถ้าเป็นรายรับ รายรับตัวนี้เห็นไหม sum receipt จะโชว์ ถ้าเป็นรายจ่าย sum pay ก็จะโชว์ เอารายรับลองดูก็ได้รายรับ รายรับรับค่า เงินเดือนอ่าเงินเดือนเอาสมมุติเดือนสิบสองเนาะ สิบสองทับศูนย์หนึ่งทับสองศูนย์ สองศูนย์อ่ะ สิบสองทับสามหนึ่งทับสองศูนย์สองศูนย์ เงินเดือนหมื่นสี่รายการเดียวเห็นไหม มันจะโชว์ที่ sum receive ส่วน sum pay มันจะไม่โชว์ research ตรงนี้ถ้าไม่อยากให้โชว์นะคะ ก็ทำสไลด์ซ่อนซะนะ เคยแนะนำไปแล้ววิธีการทำสไลด์นะคะ ก็คงจะไม่เอามาทำเพิ่ม ถ้าเราจะเซฟแล้วก็เซฟค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปเก็บไว้ที่ตาราง search นี้นะรอแป๊บนึงมันก็จะโผล่ขึ้นมานะเห็นไหมคะ ตาราง search มันก็จะโผล่ขึ้นมา ถ้าอยากจะไปทำรายงานก็สามารถเอาไปทำได้นะ เห็นไหมคะ ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้แหละวิธีการลองเอาไปใช้กันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ลองไปใช้กันดู วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ